สวัสดีครับผมมายูสคาร์นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้มีรถเก๋งนะครับของดีราคาถูกมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะทั้งหมดสี่คันเลยนะครับเป็นตัว Vios Gen สองนะครับมีทั้งตัวเริ่มตัวรองตัวท็อปนะครับด้านหลังผมนี้เลยนะครับราคานะครับประมาณนะครับ สองแสน นิดๆนะครับผมแล้วก็ถูกสุดก็อยู่ที่หนึ่งเก้าห้านะครับใครที่สนใจนะครับจะซื้อเงินสดนะครับมาคุยมาต่อรองราคาได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมในในส่วนตัวละเอียดทั้งสี่คันนะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อ จะได้ไม่พลาดนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับคันแรกนะครับ คันนี้นะฮะเป็น Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะฮะออโต้ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับ ไมล์นะฮะใช้งานไปที่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับเป็นรถบ้านผู้หญิงใช้ด้วยนะตัวรถเดิมๆเดิมๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเครื่องยนต์เบนซินนะครับแล้วก็ในส่วนตัวภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะสีดำแบบนี้นะครับไมล์ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน สามร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะครับนี่เลยอ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับสวยๆรถไม่มีโดนไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่นะฮะมีโลโก้ตัวจงตัว เจ มาให้นะครับก็สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับคันที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นตัว เบนซิน แอล พี จี นะครับปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับนะไม่ไม่หลักหมื่นเหมือนกันเป็นรถบ้านนะครับลูกค้ามาเทิร์นได้เป็นสีบอลนะ ภายในตัวนี้นะฮะก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับได้เป็นเบาะผ้านะ นี่เลยราคาหน้าป้ายเราขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับแต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ นะผมขายเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสีบอลสวยๆนะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะห้ามพลาดเลยนะครับ ห้องเครื่องตัวนงตัวน็อตต่างๆได้เดิมหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ถัดมานะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะครับ นะคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดูตัวรถนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะฮะเครื่องยนต์นะครับเบนซิน วี วี ที ไอ นะครับแบตดีด้วยนะครับแบตอ m มารอนแล้วก็กุญแจรีโมทนะครับ ภายในนะฮะได้เป็นตัวสีครีมนะ พวงมาลัย multi นะครับเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้า นะครับในส่วนตัวด้านท้ายนะฮะมีสปอยเลอร์นะครับมีสปอยเลอร์มาให้มีเซ็นเซอร์มาให้มีสเกิร์ตมาให้นะครับ อ่านะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแคปหน้าจอนะครับทักแชทมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แล้วก็คันสุดท้ายนะฮะจะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ที อาร์ ดี ปี ศูนย์เก้า นะครับคันนี้ นะเป็นตัวโฉมพิเศษนะครับที่ อ่าที่เขาเอาตัว J นะครับมาเป็นตัวทำเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ ก็จะได้เป็นอ่าสเกิร์ตรอบคันนะครับ เบาะภายในจะได้เป็นสีดำแดงนะครับ คันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นะกุญแจยังเป็นกุญแจแบบไขธรรมดานะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะนะเอ้เบาะผ้าสีดำแดงนะครับ แล้วก็ นะชุดแต่งต่างๆ ก็จะเป็นดำแดงแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้ไมล์อยู่ที่แสนสองหมื่นห้าพันนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็น นะฮะสปอยเลอร์แบบนี้ นะครับ อ่าสำหรับ สี่ คันนี้ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะฮะเราเปิดบริการทุกวันนะครับ เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับสำหรับใครที่จะซื้อเงินสดนะครับ ก็มาดูรถมาคุยต่อรองราคาหน้างานได้นะครับสำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ได้นะครับ ผ่อนประมาณ สามสี่ พันเท่านั้นเองนะครับนะลูกค้ามีรายได้นะสองเท่าของค่างวดไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่มีล่าช้านะครับ จัดมาได้เลยนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะฮะทั้ง สี่ คันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถสวยรถบ้านนะครับนะผู้หญิงใช้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ สวัสดีสวัสดีครับ